นะครับมาเป็นประธานเปิด
มาแล้วครับตอนนี้
นะครับในการมั่วโคแรงของเรา นะครับแล้วหลังจากนั้นนะครับวันนี้นะครับทางด้านเวทีจะมีการแสดงหลายอย่าง
คนเริ่มเยอะนะครับ
นะครับพร้อมครับ
เป็นแหล่งชุมชนเนี่ยนะ
นะครับ
เมืองแหงนะครับ กลุ่มแม่บ้านกลุ่มสตรีกลุ่ม อาชีพต่างๆนะครับที่มาร่วมกันและได้รับความอนุเคราะห์จาก ท่านพระครูปราการวรศาสตร์นะครับท่านเจ้าคณะตำบลเมืองแหง ได้ให้การอนุเคราะห์ในหลายๆด้านครับทั้งให้คำปรึกษาด้านของอุปกรณ์ต่างๆในการจัดงานครั้งนี้ สำหรับร้านค้าที่เข้ามาในวันนี้นะครับที่ลงทะเบียนไว้ในช่วงแรกก็มีอยู่ประมาณห้าสิบเอ็ด ร้านนะครับจากพื้นที่ต่างๆในพื้นที่ของอำเภอเวียงแหงที่เข้ามาร่วมในกิจกรรมวันนี้ คิดว่าคงได้เวลาสมควรนะครับก็ขอ เรียนเชิญท่านนายอำเภอนะครับ
เรียนท่านนายอำเภอเวียงแหงท่านนิเวศคุณสวัสดิ์นะครับ ตามที่คณะกรรมการการจัดงานสืบสานวัฒนธรรมถนนคนเดินเมืองแหงวงเล็บป่าไผ่นะครับซึ่งประกอบด้วยหลายส่วนมาก นะได้ร่วมมือร่วมใจกันจัดงานนี้ขึ้น และก็ ถือโอกาสวันนี้เป็น วันเปิด การดำเนินงานของการถนนคนเดินนะในในชื่อสืบสานวัฒนธรรมถนนคนเดินเมืองแหง นะครับวงเล็บป่าไผ่ ในส่วนของอำเภอก็ใช้ชื่อว่ากาดหมั้วครัวแลง เวียงแหงแหล่งวัฒนธรรมซึ่งคณะกรรมการที่เกี่ยวข้องนะฮะประกอบด้วยภาครัฐนะครับได้แก่สำนักงานพัฒนาชุมชนนะฮะสถานีตำรวจภูธรชพชพสที่สามสิบสองกศนนะครับ อบตเมืองแหงโรงพยาบาล หัวหน้าส่วนราชการต่างๆครบถ้วนนะครับภาคประชาชนก็ได้แก่คณะกรรมการหมู่บ้านป่าไผ่ คณะกรรมการพัฒนาสตรีอำเภอ คณะกรรมการพัฒนาสตรีตำบลทั้งสามตำบลด้วยนะ ผู้นำชุมชนกำนันผู้ใหญ่บ้าน และ ทางวัดป่าไผ่โดยเฉพาะท่านพระครูปราการวรศาสตร์นะครับท่านได้สนับสนุนอย่างเต็มที่ จึงได้กำหนดการ จัดงานสืบสานวัฒนธรรมถนนคนเดินเมืองแหงวงเล็บป่าไผ่ในวันนี้นะโดยมีวัตถุประสงค์คือ หนึ่งเพื่อส่งเสริมให้ประชาชน มีการกระจายรายได้ สองเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว ในอำเภอเวียงแหง สามเพื่อส่งเสริมวัฒนธรรมพื้นบ้าน สี่ เพื่อส่งเสริมการบริหารจัดการของชุมชนให้เข้มแข็งอย่างยั่งยืน ในการดำเนินงานสืบสานวัฒนธรรมถนนคนเดินเมืองแหงป่าไผ่ ใช้ถนนแยกสายหลักตรงข้าม โรงพยาบาลเวียงแหงถึงหน้าวัดป่าไผ่ความยาวประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร มียอดผู้จองขายสินค้าจำนวนห้าสิบเอ็ดราย แยกเป็นประเภทอาหารสามสิบสี่ราย ประเภทของใช้และเสื้อผ้าจำนวนสิบเจ็ดรายณ โอกาสนี้ขอกราบเรียนเชิญท่านนายอำเภอได้กรุณากล่าวเปิดงานและก็ตัดริบบิ้นเปิดงานพร้อมทั้งเดินเยี่ยม ถนน คนเดินป่าไผ่ด้วยครับ
กราบนมัสการพระครู ท่านพระครูประการวรศาสตร์ที่เคารพอย่างสูง ท่าน พัฒนาการอำเภอคุณวิทยานะครับพร้อมทั้งทีมงานของสำนักงาน พัฒนาชุมชนอำเภอเวียงแหง ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน ท่าน ผู้บริหาร ของอบต เมืองแหง ท่านหัวหน้าส่วนราชการต่างๆนะครับวันนี้มา ครบถ้วนเลย นะครับทั้ง ท่านผู้กำกับ ทั้ง ราชการฝ่ายต่างๆวัฒนวัฒนธรรมอำเภอ ท่านท้องถิ่นอำเภอ เยอะมากครับเราขอ ขอได้ อันนี้ตัวเพราะว่าอาจจะเรียน ชื่อส่วนราชการต่างๆมาไม่ได้ครบถ้วนนะครับ และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ต้อง ขอชื่นชมนะครับ ท่านคณะกรรมการพัฒนาสตรี นะครับของอำเภอเวียงแหง ท่าน พระครูประการวรศาสตร์แล้วก็ คณะ ผู้ริเริ่มกิจกรรมที่เป็นเรื่องที่ดีงามของ อำเภอเวียงแหง ในการร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ ผมเอง ได้มามีส่วนนะครับในการได้ให้ข้อคิดได้มามีส่วนร่วมตั้งแต่ การคิดนะครับว่าจะดำเนินการอย่างไรนะฮะมีการทำงานแบบประชาธิปไตยนะครับระดมสมองกันด้วยไม่ต้องมาเกรงใจว่าอันนี้ ท่านพระครูอูเนอร์อันนี้นายอำเภออูเนอร์อันนี้ พัฒนาการอูเนอร์ทุกคนมีหนึ่งคะแนนเสียงนะครับ เหมือนกันหมดเต้ากันหมดแล้วก็ได้มีการประชุมต่างๆนะครับแล้วก็ได้ข้อสรุปที่เป็นที่ เห็นพ้องร่วมกันนะครับแล้วก็สิ่งต่างๆเหล่านั้นก็ทำให้เกิดวันนี้นะครับงานในวันนี้คือการสืบสานวัฒนธรรม ถนนคนเดินเมืองแหงนะครับซึ่งผมเรียนว่าตามวัตถุประสงค์ต่างๆนั้นข้อที่หนึ่งนะครับเพื่อส่งเสริมให้ พ่อแม่พี่น้องประชาชนอำเภอเวียงแหงเอามีอาชีพ แล้วก็มีรายได้มีการกระจายรายได้อันนี้ผมคิดว่าตรงมากนะครับ ผมเรียนว่าตามหลักเศรษฐศาสตร์แล้วนะครับ ในแต่ละครั้งที่เราจัดเช่นวันนี้นะทุกๆวันพุธน่าจะเป็นการจัดถนนคนเดินเนี่ยทุกๆวันพุธ ในแต่ละครั้งสมมติว่ายอดเงินทั้งหมดที่พ่อแม่พี่น้อง มาร่วมกิจกรรมขายกิจกรรมต่างๆทั้งในเรื่องของอาหารนะฮะ สินค้าโอท็อปประเภท สินเครื่องผ้าเครื่องใช้ต่างๆเนี่ยรวมแล้วสมมติรวมแล้วทุก ทุกรายนะฮะพ่อค้าแม่ค้าที่เขามาร่วมกิจกรรมเนี่ยสมมุติว่า รวมแล้วในแต่ละครั้งครั้งละ หกหมื่นบาทนะครับ แต่ว่าในการที่เงิน หกหมื่น บาทเนี่ยนะฮะจะทำให้มันไปปั่นในระบบเศรษฐกิจเนี่ยขยายเป็น สี่ถึงห้า เท่า ถ้าห้าเท่าเนี่ย หกหมื่น บาทก็จะทำให้ เงินที่จะกระจายในระบบเศรษฐกิจนี้ถึง สามแสน บาทในแต่ละครั้ง นะครับเพราะฉะนั้นในส่วนนี้เองเป็นส่วนที่เป็นเรื่องที่น่าปลาบปลื้มใจมากนะครับ เรื่องที่สองครับเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวอำเภอเวียงแหงแน่นอนครับ กิจกรรมต่างๆถ้าเป็นเรื่องที่ดีงาม คนในอำเภอเวียงแหงเขาร่วมไม้ร่วมมือกันนะครับ โดยไม่ต้องไป รอว่าคนข้างนอกหรือว่านักท่องเที่ยวมันจะมาไม่ต้องไปรอนักท่องเที่ยวครับแต่เราทำของเราให้ดีก่อน นะครับอำเภอเวียงแหงเนี่ยผมมองดูแล้วเป็นเพชรเม็ดงาม นะครับเขามีความงามในเรื่องของธรรมะเนี่ยสามตัวใหญ่ๆเลย อันที่หนึ่งครับ แหล่งธรรมะ wianghaeng แหล่งธรรมะ จริงๆน่าจะเป็น พุทธธรรม หรือว่าธรรมะนั่นเองนะครับก็ไม่อยากจะใช้คำว่าพุทธธรรมอย่างเดียวเพราะว่าศาสนาอื่นก็พอมีอยู่บ้างนะแต่ว่าน้อยมากส่วนใหญ่เราครับเวียงแหงจะเป็นดินแดนของ ธรรมะมีความเกี่ยวพันนะฮะเกี่ยวกับพระพุทธเจ้ามาตั้งแต่สมัยโบราณกาลละนะครับพุทธเจ้าเคยเสด็จมานี้ตามตำนานที่ว่ามานะครับ อันที่สองครับ จุดเด่นหรือว่าศักยภาพของอำเภอเวียงแหงเรานะครับคือ ประวัติศาสตร์และอารยธรรมอารยธรรมนี่คือความยิ่งใหญ่นะ ความยิ่งใหญ่เนี่ยเมืองแห่งในอดีตมานะสี่ห้าร้อยปีมีประวัติความเป็นมาก่อนนะครับเป็นเมืองที่มีความสำคัญในเชิงยุทธศาสตร์ นะครับในการปกป้อง อิสรภาพความเป็น ปึกแผ่นของประเทศไทยเรานะสมัยก่อนพวกก็อาจจะขึ้นอยู่กับอยุธยาก็ดีสยามประเทศก็ดีเมืองแหงนี่แหละครับเป็นเมืองที่จะต้องทำหน้าที่ในการจะป้องกันการลุกลานของประเทศเพื่อนบ้านหรือว่าประเทศพม่าในสมัยนั้นนะครับเพราะนั้นประวัติศาสตร์ความยาวนานเกี่ยวพันกับ พระพุทธศาสนารวมทั้งในเรื่องของ ประวัติศาสตร์ของชาติไทยเรานะครับ เกี่ยวพันไปถึงสมเด็จพระนเรศวรมหาราชที่กอบกู้ประเทศไทยให้ พ้นจากการเป็นเมืองขึ้นของประเทศพม่าด้วยนะครับแล้วก็ถ้าจะสังเกตให้ดีเดิมเขาเคยเป็นเมืองขึ้นของประเทศพม่าและในสมัยพระนเรศวรมหาราช เมื่อเขากอบกู้อิสรภาพได้พระองค์กลับ บุกไปตีเมืองอังวะอันซัมนะฮะจากเป็นเมืองที่เป็นเมืองขึ้นเนี่ยกลับไปตีเขาได้เหมือนกันนะเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มากนะครับและนอกจากนั้นนะครับเขายังได้ส่งเสริม วัฒนธรรมประเพณีพื้นบ้านเช่นการแต่งกายฮะสวยงามมากครับเรามีชุดฟอร์มของเรานะทุกคนยังมีชุดที่งดงามต่างๆเหล่านี้นี่คือวัฒนธรรมหรือว่าประเพณีของคนเมืองแหง นะครับ แล้วคำว่าวัฒนธรรมนี่ก็คือจริงๆถ้ามองไปก็คือความดีงามเนี่ย ผมขอฝากชมเชยพ่อแม่พี่น้อง นะครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งงานผู้ชายบดีไปคอยเนอะวันนี้ต้องชมหมู่สตรีหน่อยเปิ้นเข้มแข็งนะจัดกิจกรรมอย่างต่างๆมาเนี่ยนะครับสตรีเนี่ยครับผมว่าในอนาคตเนี่ยนะครับถ้าทำเพื่อดีไม่บอกกันนะครับในวันอาทิตย์ที่จะถึงเนี่ยแหมบอกสองสามวันที่จะถึงมาละวันอาทิตย์ที่สามกรกฎาคมนะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เวลาบดีไปเกินเนอะมาก่อนได้นะครับ แปดโมงถึงบ่ายสามโมงแรง นะครับแปดนาฬิกาถึงสิบห้านาฬิกาเนี่ยเราขอเชิญชวน พ่อแม่พี่น้องเราชาวเวียงแหงนะฮะไปลงคะแนนกันคือร้อยเปอร์เซ็นต์ได้สำดีนะ ถ้าบ่ได้ร้อยก็เอาสักเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะอันนี้เป็นประการที่หนึ่งครับอยากบัตรแต่ละบัตรเนี่ยคือกากากบาทได้ คนเดียวหรือว่าคำเครื่องหมายได้อันเดียวจะเลือกทั้งพรรคเอ่อทั้งผู้สมัครก็ดีหรือว่าพรรคก็ดีเนี่ยทำได้อันเครื่องหมายกากบาทอันเดียวเนี่ยพอดีไปทำสองอันบัตรเสียทันทีนะครับ และอย่างที่ผมฝากไว้ก่อนนะฮะที่เรื่องสำคัญก็คือ รองนายก ท่านสมาชิกอบตเมืองแหงและเห็นได้ข่าวว่าตั้งเปียงหลวงตั้งแสนไห้เพิ่นก็จะมาให้กำลังใจในวันนี้ด้วยนะแต่วันนี้ยังไม่เห็นด้วยนะกลุ่มแม่บ้านต่างๆทุกส่วนราชการครับผมว่านี่คือพลังของเวียงแหงขอเรารักษาความดีเอาไว้นะครับวันนี้ก็ได้เวลาที่เป็นมงคลละเลิกแล้วนะครับ ผมก็ขออวยพรให้โครงการเราในการสืบสานวัฒนธรรมถนนคนเดินเมืองแหง นะครับได้ ดำเนินไปด้วยบรรลุวัตถุประสงค์ และก็เกินเป้าหมายเกินความตั้งใจที่เรากำหนดไว้แห่งซ้ำแล้วคือขอให้มีความยั่งยืนเนอะ คืองานของเราเนี่ยนะครับทำให้กลุ่มสตรีพัฒนาสตรีของอำเภอเวียงแหงเรามีความเข้มแข็งมีความสามัคคีและมีความเจริญรุ่งเรืองชาวบ้านเรามีความสุขมีอาชีพมีรายได้มีความเป็นอยู่ที่ดีมีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปก็ขอเปิดนะครับงาน สืบสานวัฒนธรรมถนนคนเดิน เมืองแหงนะครับกาดหมั้วครัวแลงถนนสายวัฒนธรรมของ อำเภอ เวียงแหงนะครับณบัดนี้ครับ ท่านไฟฟ้าเชิญ อาวัฒนธรรมเชิญ ท้องถิ่นมา ท่านผอมา
มาเร็วมาเร็ว
อ่านี่นี่โอ
มาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ภาพเดี๋ยว
้ เนี่ยท่านกฟผมา
เกิดไม่ได้ภาพอาจารย์แย่
อ่านี่ไงนี่ไง
มาเร็วจะไปได้นี่แหละ
เป็นภาพประวัติศาสตร์แล้วนะ
บีบหน่อยก็ได้นะครับ บีบหน่อยก็ได้นะครับ
อ่าเข้ามาครับ โค้งๆเออนี่ประวัติศาสตร์
ผมหนึ่งสอง
คือน้องๆที่แสดงมาถ่ายด้วยเนอะเดี๋ยวจะน้อยใจนะ
พร้อมแล้วเนอะพร้อม
เอาละครับ
ครับหนึ่งสอง
แล้วเนอะ อ้าวตีเลย
อ่า
นี่ครับนี่เป็นพิธีเปิด ถนนคนเดินบ้านป่าไผ่อย่างเป็นทางการนะครับ ก็ได้รับเกียรติจากท่านนายอำเภอนะครับ เป็นประธานเปิดนะครับ นี่เป็นการแสดงของ นักเรียนจากโรงเรียนเวียงแหงวิทยาคมนะครับ นี่คือเป็นการแสดงคือเป็นการแสดงในชุดกองบูชานะครับ เป็นการเปิดการ ถนนคนเดินในการโมครัวแรงนะครับ ของอำเภอเวียงแหงณบ้านป่าไผ่นะครับอำเภอเวียงแหง แขกรับเชิญหลายๆท่านนะ นายอำเภอเวียงแหงการไฟฟ้า ท่านผู้กำกับสวเวียงแหงท่านสาธารณสุขอำเภอเวียงแหงนะครับ